จะอยู่กันแค่สองคน
<chuckles>
คิวไม่ต้องเข้ามานะ เดี๋ยวพี่เตะคิวออกดิสก่อนแป๊บนึง
ข้างบนมีเข็มด้วย
เธอเราจะรอดหรือเปล่า
รอดแหละ <chuckles> ถ้าเขาไม่สไนเรานะ <clears throat>
เด็กพวกนี้ชอบสาบ
โอ้ย พายเด้อ อยู่กับผมอะ แล้วเขาแบบแม่ผมออกเลยไง
โอเคสู้ๆนะ เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้นะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย กรีดร้องเลย เขาตกแล้วพี่ แต่ผมโดนฮิตหนึ่งอะ ไล่ผมไล่ผม
เดี๋ยวเจ๊เปิดกล่องทองอยู่ ลุงนี้ฉันเอาตัวสวดมาดีกว่า
เขาไปเราไปหน้าแมนชั่นอะ
เดี๋ยวให้เธอไปจุก
อยู่หลังแมนชั่นนะครับตอนนี้
โอเคค่ะ
เดี๋ยวผมเปิดกล่องพิธีข้างบนกัน
พวกเธอเขาเข้าไปข้างในบ้านแล้ว เจ๊ปักพิธีนี้นะ โอเคได้หนึ่งพิธีขอสวดก่อนละกัน
เดี๋ยวใครเจ็บ รวมหน้าแมนชั่นด้วย
โอเคค่ะ
ปักข้างล่างครับ
50พี่ไร้ใครอ่ะ ไม่ได้บอกใช่ไหม น่าจะไล่ยูริแน่เลย
น่าจะ ชุดชมพูอ่ะคน
น้องเล่นมีมิวใช่ไหม
ใช่ครับ ข้างล่างมีพิธีกล่องน่าจะอยู่ห้องวาง
จุดแล้วนะ โอเค ไปค่ะ
มันมีพิธีข้างล่าง 2อันเลยอ่ะ
อ๋อพี่อยู่ข้าง โอเคโอเค เดี๋ยวพี่ไปปักอีกไปจุดอันนึง ไปสวดอีกอันนึง แล้วก็เราจะได้ปักเพิ่มอีกอันนึงได้
โอเคครับ อุ้ย อยู่เช็คพลาด อยู่รีให้ทั้งวันไม่เป็นไร
จริงเหรอ โอเค ฝากด้วยนะคะ
<chuckles> ดูดิสบายมากหน้ายังเขียวอยู่เลย
เดี๋ยวเราจะสวดเรื่อยๆให้น้องจุกไปน้องบอกว่าน้องไหว ว้ายเอมม่ามันมาแต่เมื่อไหร่วะเอมม่า เอมม่า โอ้ยเอมม่า เอาโอ้ยโอ้ย อีบ้าเอ้ยคน
ส่วนอีกอันหนึ่งก็ได้ครับ
เธอถอย
นี่เดี๋ยวผม เอามาแล้วเหรอ
ฉันโดนไป2 เม็ดแล้วว่า
มันไม่ตามพี่มันไม่ตาม เดี๋ยวผมสวดฝั่งนี้นะ อันนี้มัน 33%
โอเคเดี๋ยวเจ๊สวดฝั่งนี้
ไหวไหมอะยูริได้เลย
ไหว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 
โอเคเดี๋ยวปัก3แล้วเดี๋ยวเข็มใช้ท้ายเกม
อุ๊ยมันเทาไหมน่ะ
อุ้ย เขาไล่ผม พายถ้าโดนน้ำมันมุดท่อน้ำหายนะ
ใช่ใช่ใช่ฉันก็จะไปท่อนั่นแหละ
เข้าไปแล้ว
อ้ายโดนอีกแล้วโดนน้ำอ่ะ
โอ้ยเข้าโซนอ่ะ
อุ๊ยเธอโดนอีกเม็ดหนึ่งคือขีด
ขึ้นข้างบนครับเดี๋ยวผมคิวให้
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ลงบันไดเลย นั่นแค่เดียวครับ
เล่นมิวมิวพี่ผู้ชายเล่นมิวมิว
อ่า ผมอยู่ระเบียงอ่ะ
เธอยาอยู่ไหนเธอ
ผมมาร์กรวมตัวแล้ว
<laughs> มันมาเป็นมันบินมาเลยฉันใช้ประตูข้างล่างไปแล้ว พวกเธอฉันจะตาย
ติมไปช่วยได้ไหมอ่ะ ถ้าพี่ขึ้นไม่ได้เดี๋ยวผมคิวอยู่ที่คนนี้ก่อน
อุ้ยมันไล่ฉัน ฉันออกมาแล้วพี่อยู่ตรงนี้
พี่มานี้
ตรงไหนตรงไหนโอเคกำลังไปกำลังไปมาแล้วมาแล้วไกลแล้วไกลแล้วมามามาเพื่อมามาโอ้เร็วๆมารวมมารวมมา
ยูริ <laughs> โอเค
เออขอบคุณค่ะ
อุ้ยเข้าโซน
ไม่เธอมันยังมีพิธีข้างบนอีกอันนึงไง
อ๋อโอเค
ตรงนี้ตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยวผมรอข้างล่างให้ก่อนแล้วกันถ้างั้น
ข้างล่างต้องจุดอันนึง
อุ้ย ต้องใช้ยันแล้ว มีอันเนี้ย60%อ่ะ
เดี๋ยวเราเอาอันที่มันไอ้นี่ เราเอาอันที่มันแบบว่าใกล้เสร็จแล้วกัน
โอเคครับ
นี่ไงทูบเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใครเอาทูบมาทิ้งไว้ตรงนี้เอ่ย
<coughs> ผมโดนฮิตเดียวนะ
ไม่หนูต้องไปหายาก่อนหนูผีทิ้งหนูหรือเปล่า
ทิ้งครับเดี๋ยวผมย้ำตัวนี้ก่อนก็ได้ตัวนี้80ละ
ทิ้ง ผียังอยู่ข้างบนอยู่
โอเคเดี๋ยวผมย้ำข้างล่าง
โอเคทีนี้พิธีก็จะมีตรงกลางแล้วก็ข้างล่างแล้วถ้าอันนั้นจุดได้นะ
อุ้ย ทีมฝากที่ ไม่นะ ฝากแล้วอ่ะข้างล่างฝากแล้วกัน
โอเคทีนี้พิธีแยกแล้ว
ผมเปิดกล่องรัวๆนะ <laughs> ต้องการยา
หายาเลยเดี๋ยวเจ๊สวดก่อน
ประคำ ประคำบ่อยอยู่นะท้ายเกมไม่เจอกัน มาแล้วเด้อ
หนู แป๊บนึงแป๊บนึง
ไล่ผมเอาใช้ยัง
หนู อ๋อ เธอขึ้นสะพานแล้วก็โดดลงมาตรงพิธีส้มได้ไหมถ้า
ได้ครับได้ แต่ว่าเขาไปไล่ติมกับยูริละ
โอเคโอเคไปหายาต่อค่ะอย่ามาสวดนะ
ผมหาเข็มสองอยู่ ถ้าเจอกล่องมาร์กให้ทีเด้อหรือเปิดให้หน่อยก็ได้ ตายแล้วหนึ่งคนนะพี่
ใครตาย
เอาไม่ตายเสียงมันเหมือนตาย
หายาไปเรื่อยๆนะหายาไปเรื่อยๆนะ
น้ำด้วย โอ้ย ผมต้องโดด ข้างนอกมีอยู่ประมาณ2
ตายแล้วหนึ่ง
ติมถ่วงเวลาให้ที <laughs> เจอสายสิญ
หาไปเรื่อยๆนะ อย่าแปลงร่าง
ใช่แปลงร่างโหดแปลงร่าง
โอเคไล่ฉัน
ติมได้ยินเราไหมอ่ะติมฝาก ผูกสายสิญจน์หน่อยตรงหน้าแมนชั่นอ่ะ สายสิญจน์เกลื่อนเลยอ่ะ
อุ้ยไปพิธี อยู่ดีคนเจ็บอ่ะวิ่งไปทำไมก่อนผีอยู่ในบ้านยังจะเข้ามาอีกงงมากเดี๋ยวตายนะบอกเลย ตีมาช่วยเจ้หน่อยอย่าเพิ่งผูก
ไม่เจอเข็มเลยที่กองหมดแมปละ
ฉันเหยียบอ้วกผีอ่ะฉันจะตายไหม
ข้างล่างพอจะมีอยู่ สวยเลย เกือบแล้วประคำเต็มเลยอะ
ตรงไหนคะ
แถวแถวห้องสมุดอะพี่
แถวห้องสมุดข้างในเหรอ
ส่วนข้าง ใช่ใช่ข้างในข้างนอกก็มีนะ
โอ้ยูริน่าจะตายว่ะเธอ นางไม่เอฟเลยเหรอ โดดลงมาโดดลงมา
กำลังสแต็กของช่วย
นี่นางคิวตายเหอะนางคิวมันห้าวนัก
น้ำมนต์
ไปไกลๆเลยไม่ต้องมาอยู่ใกล้ฉัน เชี่ย
ประคำสองสามเต็มเลย
อุ้ยทุกคนเขาอยู่หน้าไอ้นี่กันเร็วๆ
โยนประคำให้กลางแมนชั่นด้วย
อุ้ยตรงนี้มีน้ำมนต์น่ะอยากได้น้ำมนต์จัง นี่แหละน้ำมนต์ฉันชอบ พายมันจะได้ดีดนิ้วไม่ได้ เราจะปล่อยให้คิวตายจริงเหรอ
พยายามหาเข็มช่วยพี่ ไม่เจอเข็มผมเจอแต่ไม้กับอะไรก็ไม่รู้อะ นี่ไง
มันจะข่วนฉันมันจะข่วนฉัน
วิ่งมาตรงนี้ถึงไหม ประตูอะ
มันอ้วกอ่ะมันอ้วกใส่ไว้อ่ะ
มีโปรโตไกด์นะ แป๊บนึง หาเข็มต่อ
หน้าเทาไปสิ อย่าดีดนิ้วนะ
อ๋อ
ว้ายติม อีติมไปฆ่าผีสิ
ไหนเข็มอะ <laughs> ไม่มีแต่ประคำ
<laughs> ตายเธอ
อุ้ย ฆ่าสักสามอะเอ้ยไม่ใช่สิ
ติมตีมัน ติมตีมัน
เขามีโปรโตไกด์ ใช้กรอบไปแล้ว
หนูอยู่ไหน เร็วๆมาช่วยกันฆ่ามันเร็ว
สัน สันมาต่อย โอ้ย ไม่เป็นไรลอยมามันไม่
หนูหาตู้อยู่ก็ได้หาตู้เข้าไปได้ไหม หาตู้ให้หน่อยมีตู้ไหม
ได้
มันไม่ได้วะ
ยศเข้าสารนิดหน่อยก็ได้
อุ้ย
ผมว่าเขาโลแล้วอ่ะ พายมันเลือดน้อย ต่อยประมาณ5 หมัด
โอเค ตีมระวังอีตีมมุดรูสิ ไปทำไมห้องสมุดงงมาก
โอ้ย โอ้ยโอ้ยไล่ทุกตัว
พวกเธอระวังหน่อย โดดลงมาโดดลงมาเร็วโดดลงมาโดดลงมายาก็ไม่ออกเลย
ติดสโลอ่ะ
โดดได้ไหม
ได้อยู่โดดได้โดดได้ มาแล้วพี่ลอยมาแล้ว
โอ๊ย
มันเอายันผมตกอ่ะ แย่ละ
น้ำเห็นน้ำใช่ไหมโดดได้อีกรอบ
ใช่ใช่
รอข้างล่าง
โอเคครับพายมันโยนลงล่างได้เลย ใช้ยัน มันตามผมอ่ะ
ไม่ทันว่ะ
มันเจ็บมากๆเลยพี่ สักกี่หมัดนี่แหละเดี๋ยวก็ตายแล้ว
จริงเหรอ
เขาไล่ผมนะอยู่นอกแมนชั่น
ตายแล้วพวกฉันช่วยไม่ได้
เดี๋ยวผมล่อไป
ขอประคำสามได้ไหมคะประคำสามได้ไหมคะ
ติมก็กระเพกแล้วเหมือนกัน
ประคำมาประคำหนึ่งก็เอาวะมา ข้างหน้าเหรอมามามาเร็ว อีติมจะตายแล้วว่ะ
ผมลงไปฟาร์มข้างล่างแป๊บนึงเผื่อเจอเข็ม
จ้ามันอยู่ข้างบน อยู่ใกล้ๆรูนะอยู่ใกล้ๆรูลงบันไดมาลงบันไดมา
เลือดแบบตอนปลายนิ้วก้อยอ่ะ
ไม่ทันละติมน่าจะตาย
ตอนนี้พี่จะเต็ม
นี่เอาไปหนึ่งหมัด
เข็มอยู่ไหนก่อน
เข็มไม่ออกเลย
มีแต่อาวุธอะ อาวุธกับยันเกลื่อนเลยพี่ตอนนี้
ตายจนได้
ออกไหมอะหรือว่า
เข็มออกไหม
เราพยายามหาอยู่ถ้าข้างล่างกล่องหมดแล้วผมต้องออกแล้วไม่มีกล่องแล้ว
ไม่นะฉันยังไม่ได้ชุบติมเลยเธอแอบตู้ไปก่อน
โอเคครับ อ๋อตีมเพิ่งตายนี่
หาทางไปชุบติมก่อนผีไล่เธอปะ
ไม่ครับเขาหาอยู่ <coughs> อุ้ย ยันไม้เรียว ประคำ <laughs> เจอทุกอย่างยกเว้นเข็ม
ไม่เราใช้ประคำกันไงเข็มมันก็เลยไม่ออกเราใช้ไอเทมกัน
เขาไล่ผมพี่เขาเจอว่ะ
อยู่ตรงไหน
ข้างล่างข้างล่าง
โอ้ย พวกเราจะตายกันหมดแล้ว
ได้อยู่พี่มียันสองอัน
ขึ้นมาได้ไหมคะ
ได้ครับได้ขึ้นมาทางนี้นะ
ออกแต่น้ำมนต์ รอบนี้ไอเทมไม่เป็นใจ
เข้ามากลางแมนชั่นแล้ว
โอเคโอเค
ผมไปโดดตรงห้องสมุดนะ
รอโดดรอโดด เขาอยู่หน้าบ้าน
เขาไม่ตาม เข็มไม่น่ารักเลยเกมเนี้ยเข็มหายอะ
โอ้ฉันโดนได้อีก2ทีอยู่
กล่องหน้าแมนชั่นน่าจะดีแล้วเปิดแล้วอุ้ย
ยาออกแล้วมาเอาเร็ว
ผมโดนไล่พี่ แป๊บนึงนะ กำลังพยายามไป รวมตัว
โอ้ย เธอฉีดเลยเธอฉีดเลย โอ้ย
ขอเชียร์เตรียม
เธอฉีดเลยเธอฉีดเลย
จะได้ไฟมันต่อ เอาไปขับเรียกครับ
ฉันจะตายอ่ะ อ๋อตายแล้ว ไม่ตายไม่ตายได้อีกทีนึง
เฮ้ยเจอยามา
มาเร็วตรงนี้ตรงนี้
ติมอยู่ไหนอะ
มาเร็วมาเร็วตรงนี้อยู่ที่เดียวกับฉันเร็วๆตรงกลางเต้นอ่ะอ่ะเต้นเต้นเต้น
ได้นิดนึงอะ
โอ้โอ้ได้นิดเดียวก็ยังดีมะ กล้องมีกล้อง
มีไม้พี่
โอเค
เขาใช้โล่ไปยังอะ
อย่าควรหนูใช้ไปแล้วใช้ไปแล้วโดนได้อีกทีนึง เธอเหลือเลือดเท่าไหร่ เธอวิ่งมาข้างหน้าวิ่งมาข้างหน้า วิ่งมาให้ได้วิ่งมาให้ได้เร็วๆ โอเค ผีจุกอ่ะ หนึ่งหมัด
15 damage ได้อยู่มั้ง
ตีมช็อกตีม
มันจุก
<laughs> อ้าวผี
เขาสาม จะได้ไม่ต้องดีดนิ้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ๊ย ตายเลย
มามีตุยจริง เขาไล่ผมนะ
หนูต้องหายาให้เจอผีก็เจ็บนะ
หรือว่ากรรมวิญญาณออกอะ
แต่แต้มผีน้อยมากเลยนะหรือจะออก เธอโดนได้กี่ที
ผมโดนสองอะแต่ถ้าโดนขวดอาจจะทีเดียว
ออกออกออกเลย
มันมีประตูอยู่ตรงหน้าอะไรวะเขาเรียกสวนอะไรสวนดอกไม้ปะข้างนอก
ใช่ใช่ใช่
ปีนไปข้างนอกก็ได้
ทีมออกทีมออก
ไอ้ตรงที่มันเป็นกอไผ่กอไม้ตรงนั้นนะ <laughs> ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร
ไปเร็วไปเร็ววิ่ง กองไม้ เสียดายอ่ะผีแอบแล้วนะผีกลัวเหมือนกันผีก็เจ็บผีก็เจ็บ
คือถ้าโดนประคำอีกสักนิดนึงตายแล้วอ่ะ
ใช่อีนางคิวนั่นแหละตายก่อนเพื่อนเลย
<laughs>
ไม่จริงเอาอะไรมาสวยก่อนงง